ทุกคนวันนี้มาเล่นบ้านตุ๊กตากันนะคะ
เอ ฟ
ขอปรับเลนก่อน นี่ค่ะเลนนี้เลยน่าจะดี นี่ค่ะ น่ารักมากเรามาเปิดกันเลยนะคะ2 3 1เริ่ม
เอามาเอาไหม
แทนแท
เออเอาดิถามไปนั่นแหละ
น นี่น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้จะมาเลือกชุดกันนะคะ ซึ่งเราจะเอาชุดนี้ เพราะน้องตัวนี้ไม่มีแขนค่ะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะ จะเป็นชุดไหนก็ได้เดี๋ยวเราจะมาตัดขอบข้างบนก่อน
มานั่งกินข้าว
นี่
แม่อยู่นี่แม่ไม่ได้ไปไหน อ่ะบิวตี้พาน้องมาดูจิ้งจก
ดูสิออกไหม เห็นไหม นี่ค่ะ น่ารักมากเลย น่ารัก
อ่ะไปดูก็ไป
นี่ค่ะ มาติดกันเลยนะคะ ก็ตัดน้องมาแล้ว ใส่น้องลงไปเลยค่ะ น้องก็จะสวยมากๆเลยค่ะ
ไหนจิ้งจกอยู่ไหน
อยู่ตรงตู้รองเท้าอะข้างๆ
<laughs> เห็นจิ้งจกเหรอ
มี
จิ้งจกมาหาพี่บุญเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปหยิบรองเท้ากันนะคะ
พี่จิ้งจกครับมาหาพี่บุญครับ
ใช้รองเท้าคู่นี้ค่ะ เพราะว่าคู่นี้สวยมากๆเลย
จิ้งจกเหรอ
ไอ้ค่ะเฮ้ย รู้สึกว่าคนนี้เขาเป็นคนเดียวกันนะ มาลองเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขากันบ้างค่ะ
มันก็
เราจะมาทำให้เขาตรงปกนะคะ พอเห็นเขาใส่ชุดนี้ก็จะมาใส่ชุดนี้ตามเขากันบ้างค่ะ
โอ้แม่กินข้าวก่อน
เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวกันดีกว่านะคะ
จะไปเซเว่นไปเอาอะไรอ่ะ ซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยแม่มีลูกอมกินหมดยัง
แล้วโอ้เหรออะไรเลยเมื่อกี้กินพี่บุญนี่
เออ เออ เนี่ยลูกอมที่อยู่ตรงเนี้ยกินแล้วเหรอ
นี่ค่ะ ก็ปิดแบบนี้ไปนะคะ จะมาเอาตัวนี้มาค่ะ เพราะตัวนี้เราแกะมาแล้ว
เนี่ย
มาติดกันเลยจ้า
โอ้กินข้าวอ่ะ
มีอาการ
นี่ค่ะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ชุดนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน มาใส่รองเท้ากันเลย
พี่กระต่ายวิ่งมาพี่กระต่ายวิ่งมา
เดี๋ยวจะมาตัดกันก่อน ขอใช้เวลาตัดแป๊บนะคะ รองเท้ามาได้แล้ว
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
มาใส่กันเลย
ถือไว้ เดี๋ยวโดนทอดทิ้ง แล้วอยู่คนเดียวแล้วกินต้มไข่
เอออ่ะพี่ยีนต้มไข่ให้พ่อแบงค์หน่อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อคนเดียวนะจะได้ต้มไข่คนเดียว
ต่อไปก็ใส่ชุดนะครับ
น่าใช่เนี่ย
แล้วก็จะมาใส่เป็นชุดเมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้
ชอบเหรอ มีปล่อยมีเบรกมือไม่ปล่อยมันปลดเกียร์เอ็นได้
รสอะไรเหรอคะ
รถไฟฟ้าตัวเนี้ย
พ่อกินอะไรไหมมันมีปลาส้มปลาอะไรเอาไหมแม่กินได้ไหม หรือกินก๋วยเตี๋ยว
โอเค เดี๋ยวขอเวลาจัดแป๊บ
เบียร์
ได้มาแล้วค่ะ
เสื้อรีดแล้วอยู่ในรถแล้ว
ใส่กันเลยค่ะ
ที่ไหนเหรอเบียร์นะ
อืม
นี่ น่ารักจังเลย ไปนะคะด้านหน้าปก
หมุนหมุนไม่ไล่
เขาถือไม้แต่เราไม่ถือ เราจะไปหา accessory มาใส่ผมเขาค่ะ accessory จะมีอีกไหมเนี่ย เอาอะไรดีคะเนี่ย หรือไม่ใส่ดีเพราะเราชอบสไตล์นี้นะคะ โอเค ตัวนี้ Mission Complete ค่ะ มาแกะใส่ถุงกันนะคะ ว้ามามามาแล้ว ต่อไปตัวนี้ค่ะ เราจะเติบรูปสไตล์สีดำ เฮ้ยกลิ่นหอมจังเลยมาม่า
อีกอันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ก็ตีแล้วเนี่ย
เราจะมาใส่ชุดค่ะ
บิว อีกอันอยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะ
ออกไปด้วยดีมากแต่ละคน
นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยจ้า น่ารักมาก อย่าไปดูชุดข้างหลังกันดีกว่า นี่นะคะ สวยแววมากเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ใช่คลอมพีทนะคะ ติดใส่ตรงนี้เหมือนเดิมจ้ะ
พี่มี เก็บข้าวต้มแม่
ต่อไปตัวสีชมพู
อร่อยไหมกินข้าวกับแม่ไหม
ต้องหาตัวที่มีแขนด้วยนะคะ ช
อยู่ตรงนู้นมีอีกุอันหนึ่งไหมบอก
ดไหนที่มีแขนเราจะเอาอันนี้ไปแต่งตัวสีชมพู เอาบูส
อยู่แถวนั้นมี
และชุดมีแขนออกมา เอาเป็นชุดนี้ดีกว่า น่ารัก เอื้อ ได้แล้ว ใส่เข้าไปเลยจ้ะ นี่ แล้วก็ใส่รองเท้าบูทสีชมพู น่ารัก น่ารัก ไม่เอาหรือว่าเอาชุดนี้ก่อนชุดนี้สไตล์เซ็กซ์
ไหน power bank แม่ไปเอามาสิในกระเป๋าหนูอะ
ยังไม่มาให้ นี่จะได้แล้ว ต่อไปก็
พัดลมไปไหน
ไม่รู้ไง
ไม่อันนี้ไม่ถือไปไหมกัน
แม่ไปชาร์จข้างในมันใช้ชาร์จเร็วกว่า
ไอ้เครื่องลูกอยู่ไหน
จ้ะ
พัดลมอยู่ไหน
ไม่รู้
อ่ะ
เฮ้ย เกียรติที่ทำให้ครับ มา โอเค ตัวนี้เป็นเครื่องพีสุดท้ายนะคะ เป็นตัวสีฟ้าค่ะ
กินแล้ว
กางก่อนเลย
น่า เดี๋ยวสีกระจก น่าเกลียดมาก หมอจะเอาขนมกินอะไร กินด้วยเหรอ
เอาไปทำนี่ป่ะ
ทำไมต้องมาคืนอ่ะ ทำไมไม่อยาก
ไม่รู้ ไม่ไปไหน
ใครสบายใจ ทำไมอ่ะแล้วทำไมเขาถึงไม่สบายใจ
ผมก็บอกแล้วว่าเขาเจอ
ทำไม
นี่จ้ะ ได้แล้วนะจ๊ะ
ทำไมป้าไม่โทษตัวเอง
ก็ใส่น้องเข้าไปเลยจ้
ยังอยู่
ฮะ ทำไมป๊าต้องมาประตูแม่อย่างนี้
ไม่โห
เออเออ
นี่ ต่อไปนะจ๊ะน้องตัวนี้ไม่มีแขนก็เลยจะมาใส่ชุดสวยๆกันค่ะ จะเอาธีมสีฟ้าอลังการอุ้ยชุดนี้น่ารัก น่ารักดีนะคะใส่ตัวนี้แต่ตัวนี้ต้องเป็นสำหรับตัวมี แขนให้ได้จ้ะ ชุดไหนมีแขนนะโอ้ชุดนี้น่ารัก เหมาะกับน้องดีนะคะ ต่อไปก็ เอารองเท้าเวอร์วัง แล้วก็ติดลงไปเลยจ้ะ Mission complete แล้ว เดี๋ยวให้ดู full collection กันเลยจ้ะ น่ารัก โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาของด้านนอกมาย้ายเข้าไปด้านในก่อน เอือ
ไปเมืองไทย
ขอเอาของข้างนอกย้ายเข้ามา
เป็นการกลับไทยที่ไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อนปกติป๊าป๊าจะเป็นคนที่มายืนรอส่งเราที่เครื่องบินนะคะ แต่ครั้งนี้ป๊าคือกลับกับเราป๊าไม่ได้นั่งเครื่องบินมา10 ปีแล้วนะ แกก็ตื่นเต้นสุดๆ Welcome to Thailand ด้วยรถหรูเด้งป้ายแดงพี่ชายเรามารับแรกที่ป๊าป๊าอยากมาทำเลยนะคะ ก็คืออุ้มเชอรีนค่ะ คือเขาแบบบอกกับนิ้งตั้งแต่ที่ญี่ปุ่นแล้วว่าอยากมาอุ้มหลานมาก แล้วก็หอบของเล่นมาให้เชอรีนอย่างเยอะ ส่วนตัวนิ้งก็ซื้อ doggy มาให้เชอรีนหนึ่งตัวเชอรีนชอบมากนี่คือดีใจมื้อเย็นนะคะ
นี่จ้ะเก็บของเสร็จแล้ว ปิด
พาป๊าป๊ามากินของอร่อยกินเยอะมากคือคิดถึงอาหารไทยใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรกับป๊าป๊าต้องรีบมานะนานๆป๊าป๊ามาทีรอบอื่น
ขอโทษ ปิด คลิปหน้ามาไปดิคลิปกันอันนี้บ๊ายบาย